ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับปราสาททองนิวครับธรรมะสาระบันเทิงนุรักษ์ศิลปะประเพณีครับวันนี้พาท่านมาแหวกแนวครับ พาท่านมาดูสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ของจังหวัดสุรินทร์ครับที่หนองตะเฮง ตำบลเพียรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ ที่เห็นอยู่นี้คือ เรือ ลากจูง กล้วยหรือบานาน่าโบ๊ทนะครับ เรือกล้วยครับ ไว้เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เช่าขี่เช่านั่ง เล่นน้ำกันครับ ที่หนองตะเฮง
หมดเลย มือเนาะ บอลไม่ดี
ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งที่3ของจังหวัดสุรินทร์ครับแหล่งน้ำสถานที่ท่องเที่ยว นอกจากทะเลสาบทุ่งกุลาและก็ห้วยรัดไซแล้วก็จะมีหนองตะเฮงตำบลเพียรามแห่งนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศของ
น้ำก็เย็นเหมือนกันนะเนี่ย
นักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำกันนะครับในวันหยุดวันนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับปราสาททองนิวครับธรรมสาระบันเทิงรักศิลปะประเพณีครับวันนี้พาท่านมาชมครับ แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวครับนี่ หนองตะเฮงครับนี่ ยินดีต้อนรับสลันนะหนองตะเฮงถึงแล้วชายหาดหนองตะเฮงบ้านกูตำบลเพียรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ เลยไปจากนี้นิดหน่อยก็จะเป็นทาง ที่จะข้ามสะพานไปฝั่งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ออกจากตัวเมืองมาก็ประมาณ20เกือบ30โลนะครับ30กิโล นี่คือภูมิทัศน์ด้านบนหนองตะเฮงครับ จะมีโดม อเนกประสงค์ แล้วก็มีห้องน้ำห้องท่าไว้บริการนักท่องเที่ยว มีศาลาที่พัก ปิกนิก ราคาเพทั่วไปก็ประมาณ150 บาทต่อ1ชั่วโมงครับ มีร้านค้าร้านอาหารอยู่ข้างบนครับ เรียงรายอยู่ ประมาณ20กว่าร้านครับ ฝั่งด้านซ้ายมือครับก็จะเป็นห้องน้ำไว้บริการแล้วก็มีร้านค้าสหกรณ์ ของแต่ละหมู่บ้านในเขตตำบลเพียรามครับ ร้านค้าด้านบนครับ เป็นร้านค้า แล้วก็มีศาลา พักนักท่องเที่ยว เขานี่คือบรรยากาศด้านล่างนะครับ สุดลูกหูลูกตาฝั่งนู้นก็คือฝั่งด้าน ทิศใต้ครับก็จะเป็นร้าน ค้าแล้วก็ซุ้มแพ ซุ้มหญ้าคาไว้บริการนักท่องเที่ยว ครับ นี่คือบรรยากาศของหนองตะเฮงวันนี้ครับ น้ำเขียวใสน่าเที่ยวน่าเล่นนะครับ
นี่มันลอยเต๋อ มาใส่หน่อยเร็วมาขอร้องมาเร็วมา คนจะได้สบายใจ
ลึกมากลึกมากอย่าขึ้น อย่าขึ้น
มาใส่ก่อนเร็วน้องมา เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขามาตรวจ
ไงลูก
ปู ปู ปูเลือกหน่อย
อะไรอีก
เลือกหน่อย เลือกที่อันนี้
เอ้าทำไมไปไหนเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนลูกรอก่อน
มาใส่ก่อนเร็วน้องมา เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขามาตรวจ
ไงลูก
ปู ปู อาปูเลือกหน่อย
อะไรอีก
มาเลือกหน่อย
ครับนี่คือเมนู ของร้านมหาเฮงนะครับ
นี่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 
โอ้กี่ซี่ตึกจังเลย
ไม่ใช่
ก็จิ้ม
ก็บอกว่านี่ไงอร่อยของอร่อย
ของอร่อย
นี่ก็ต้องใส่นี่ด้วย
ยินหยางอ๋อตอนนี้ผมอยู่บนแพยินหยางครับนี่ดูบรรยากาศครับแพเขาแต่งได้สวยมากครับ ของน้องเปิ้ลครับ ของน้องเปิ้ลครับแพยินหยางครับ ของท่านดิท่านอบต.จำลองครับ บ้านเพียรามเราครับนี่คือบรรยากาศ ของแพครับ ที่เล่นน้ำที่ชายหาดหนองตะเฮงครับหนองตะเฮง อยู่ในเขตพื้นที่ตำบลเพียรามครับ ซึ่ง ได้พัฒนามาแล้ว2 ปีครับดูบรรยากาศครับวันนี้ น้ำใสครับน่าเล่นนะครับน่าเล่น สายๆหน่อยก็จะมีไอ้เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกว่า ไอ้ เรือกล้วยเนาะบานาน่าโบ๊ทอะไรนะคือว่าเรือกล้วยมาให้ ขี่เล่น อ๋อลิตเวียนี่ ครับนี่ก็คือปะเวะนะครับปะเวะหรือเป็ดน้ำครับกำลัง มุดน้ำไปอีกแล้ว บรรยากาศกันตะเปียงตะเฮงเนี่ยบาทไงในวันที่ ไว้ไงในวันที่17 18ครับวันที่18เดือนมิถุนายน2565บาทบรรยากาศกันตะเปียงตะเฮงเนี่ยบาท ตอนแต่ก็บิเลียก็ประมาณ10 โมงบาทมือเพโน
นาเป็ด
ระเดดครับแต่มันเป็นมีราซอมูลีเนี่ยบาท ในพาปีภาษาเลยต้องภาษาไทยต้องภาษาเขมรเนาะ บางคนตัวเองก็ตอนนี้ก็ยมกันนำคนเจ้ามูลิงตื้อบาทลิงตื้อไงพักผ่อน
ปูลองมาเป็นเพื่อน
นะหลังจากเขวียลกูมาหลายวันแล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศมา พาลูกหลานมาเล่นน้ำครับ
เรามาเป็นเพื่อน
เอาแนะนำอีกครั้งนะครับ ตะเปียงตะเฮงบาทตะเปียงตะเฮง โนเขตพื้นที่ตำบลเพียรามคันท่านปักหมุดเลยครับเปิด GPS ปักหมุดมาแล้วก็ จะเจอเส้นทางมาครับ ซึ่งถัดไปจากตรงนี้นิดหน่อยประมาณกิโลไม่ถึง1 กิโลก็จะเป็นสะพานประมาณ500 เมตรครับจะเป็นสะพานข้ามไปฝั่ง อำเภอกระสังบุรีรัมย์นะครับ เขตติดต่อไปที่อำเภอกระสังแล้วก็จะไปทางอำเภอสตึกครับใกล้ตรงนี้ครับ วันนี้ก็แนะนำสถานที่เที่ยวเฉยๆนะครับ หนองตะเฮง ตำบลเพียรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ คลิปสั้นๆแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสุรินทร์ครับ ซึ่งเป็นสถาน ที่ท่องเที่ยวที่ ฮิตติดชาร์ตมากครับของ ชาวจังหวัดสุรินทร์ นอกเหนือจากทะเลสาบทุ่งกุลาและก็ทะเลสาบห้วยระไซครับก็มีที่หนึ่งก็คือหนองตะเฮง ตำบลเพียรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ อดคุณมาได้กดมือบัด ครับ มาที่นี่ครับสั่งวันนี้สั่งอาหารจากร้านอะไรนั่นนี่ ร้านมหาเฮงครับโทรไป 2-3 ร้านไม่มีใครรับก็ว่าวันนี้วันหยุดเขาเลยหยุดด้วยวันนี้ก็มหาเฮงครับ อาหารมาเสิร์ฟครับนี่โอ้โหดูกับข้าวครับวันนี้ครับน่ากินนะครับน่าทานมาก โอ้ บาโรบอนะเลยบางทีครับ ร้านมหาเฮงเนาะเมนูไว้ร้านนี้บาทนี่ที่สั่ง
ครับ อันนี้ปลานึ่งมะนาว
ปลานึ่งมะนาว นักสถิติ
อันนี้ตำกุ้งทะเล
ตำกุ้งทะเลตัวนี้คือ
ต้มยำครับต้มยำแซ่บ
ต้มยำอะไรนะครับ โอ้ต้มยำแซ่บโอ้เนาะ แล้วก็ทางนี้คือ
ต
นี่คือ
ยำหมูยอครับ
ยำหมูยอแล้วก็
ทะเลอันนี้ข้าวผัดรวม
ข้าวผัดรวมครับจากร้านมหาเฮงเนาะมหาเฮง วันนี้ปราสาททองนิวครับแนะนำร้านอาหารที่ท่านจะมาทานที่หนองตะเฮงวันนี้นะครับก็ ดูอาหารน่ารับประทานนะครับเผอิญผมสั่งไป2 เจ้า3 เจ้าแรกไม่ว่างก็เลยได้ร้านมหาเฮงครับจากการแนะนำของคุณพี่จำลองครับเจ้าของแพแห่งนี้นะครับ ว่างๆก็ผ่านมาก็แวะมาเยี่ยมมาเยียนครับมาสั่งทานได้ราคาก็เป็นกันเองครับ ปัดไทยนะบัดบองปูนเอามาบนสกรมบัด โมทิวเมืองไทยก็ไว้พลิกเด้อบัดเพียงแต่เฮง นี่น้องเขากำลังติดไฟให้ หม้อไฟครับหม้อไฟปลานึ่งมะนาว จากร้านมหาเฮง อันนี้ผมอยู่ในบรรยากาศของแพ
หยินหยาง
ยินหยาง ยินหยางครับของ คุณน้องเปิ้ลหรือแล้วก็ของคุณพี่จำลองครับ อดีตช่างภาพของ ร้านสุรินทร์โฟโต้ในเมืองสุรินทร์ครับ พลิกผันตัวเองมาเป็นเจ้าของแพแล้วครับ มาเลี้ยงหลานแล้วก็มาดูแพกิจการที่ ง่ายๆ
ไหนกล้องไหน
ยาสังชอบ
กล้องสดใช่ไหม
ของน้อง ถ่ายรูปตอนเช้าด้วย
เดี๋ยวค่อย
ตอนกิน
อุ้ยค่อยกินพวกไปเลยสองตัวใช่หมดยัง
ถ่ายรูปตอนกิน
อ้าว
หน่อยมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
ไหนถ่ายตอนกินอย่างไร
ถ่ายเลยอยาก
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พาท่านมา
เลยถ่าย
ชมบรรยากาศ และก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่นั่นคือ หนองตะเฮงครับ หนองตะเฮงอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลเพียรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ
เก้ามันตักเอากุ้งเนี่ย
ออกจากตัวเมืองสุรินทร์มา10 กว่ากิโลนะครับ
นี่คือใส่ต้มนะ อ้อยช่วยหมดแต่
มาเส้น
นี่ไง
สุรินทร์จอมพระก็ได้มาเส้นสุรินทร์เมืองลิงก็ได้ครับก็จะมีป้ายบอกเส้นทางตลอดท่านปักหมุดจาก GPS ท่านมานะครับ สำหรับผมบันทึกเทปวันนี้ครับเป็นบรรยากาศ และเป็นมิกส่วนตัวกับของครอบครัวนะครับก็แนะนำบรรยากาศว่าหนองตะเฮงน่าท่องเที่ยวขนาดไหนครับก็ดู ด้าน ดูแพดูกระท่อมไว้รองรับนักเที่ยวครับซึ่งวันนี้เป็นวันเสาร์วันหยุด วันเสาร์ที่ 18 เดือนมิถุนายน 2565
คนน้อยมากมาก
ก็เลยทำให้บรรยากาศดูเงียบเหงานิดหน่อยครับผมมาในช่วงเช้าครับจองแพไว้ 9 โมงถึง
เรียนนู้ กุ้งสดแบบ
10 เที่ยงครับ
แซ่บเสียง
ก็เลยอยากจะแนะนำท่านว่า สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของสุรินทร์นะครับมีเพิ่มของเขตอำเภอเมืองครับนอกเหนือจากห้วยรัดไซแล้วก็ยังมีห้วยหนองตะเฮงครับ หนองตะเฮงอันนี้ไม่ใช่ห้วยนะครับเป็นหนองตะเฮง ครับน้ำเขียวใสครับน่าเล่นน่าอาบครับ สายๆก็จะมีสปีดโบ๊ทนะครับหรือ แบบ
บานาน่าบอ
กล้วยครับ banana boat ครับกล้วยครับมันจะมีสปีดโบ๊ทและ banana boat ให้ท่านได้เช่าชมขี่เล่นกันเล่นน้ำครับ สำหรับพื้นที่ของแหล่งน้ำขนาดนี้ ไม่รู้ว่ากี่ร้อยไร่นะครับ ผมไม่ได้ดูป้ายนะครับแต่ก็อยากจะแนะนำว่า เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสุรินทร์ซึ่ง ทางอบต.พิรามได้ ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็มีห้องน้ำห้องส้วมรองรับมีศาลาโดมหลังใหญ่ครับรองรับนักเที่ยวนักท่องได้อย่างดีครับ ครับซึ่งตอนนี้ผมอยู่บนเพยินหยางครับของคุณพี่จำลองครับดูบรรยากาศครับ ดูบรรยากาศท้องทุ่งของเรานะครับนี่ยังมีควายให้ท่านเห็นนะครับ สำหรับท่านอยู่ในเมือง ไม่เคยเห็นควายครับวันนี้มาดูควายสุรินทร์นะครับมา ควายสุรินทร์นั่นเห็นไหมครับหลายตัวครับมากินหญ้าเล็มหญ้าอยู่ ขอบ หนองตะเฮงแห่งนี้ครับ นี่บรรยากาศของหนองตะเฮงครับ ผมบันทึกเทปวันที่ 18 ครับเดือนมิถุนายน 2565 ครับ เวลาประมาณ 10 โมงเช้าครับวันนี้
ไอ้ยมันเธอยายมันเต็ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวัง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 
เฮ้ยเฮ้ยចូលមិត្តដែរ
ยืนยืน